นะครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับใครชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
คนรักจะไปมีได้ไง ผมดากอนแคทครับอ่า
ดากอนแคทไอเจอร็อกส่วนคุณ เอส พี นี่คือชื่ออะไรครับ
พี่เสด็จครับ
พิสเดิร์ดนะครับ <laughs> สีส้มสีส้มชื่ออะไรครับ
ชื่อช็อก
ช็อกกี้ช็อกกี้ ส่วนคุณดาร์คครับผมคุณดาร์คคุณนี่แอบเหมือน
ดาร์กเนเธอร์
impostor เลยนะมีพิรุธพิลั่น
เฮ้ยผมยังไม่ได้เป็น ครับ
สวยครับคุณดาร์กนะ ไม่ได้เป็นอีกแล้ว มันช่างน่าเบื่ออะไรอย่างนี้เราต้องไปยุ่งกับ โอ ทู ไอ้เจกมันยืนนิ่งแปลกๆนะ ฟึบฟึบโอเคผมพูดเล่นผมพูดเล่นใหม่นะครับ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายถึงคุณไม่ใช่ขยะคุณก็ถูกทิ้งได้ สวย ใครปิดไฟวะเนี่ย ไอ้เจ๋งแน่ๆเลยมันยืนนิ่งผิดปกติมากเลยเราต้องไปทิ้งขยะครับเออ อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมใครก็ตามผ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 มขอเล่นนานๆนะ เฮ้ย
โทษทีครับไปเข้าห้องน้ำมา
ไอ้เจอร็อกฟาบ ฟาบ ฟาบชิวๆอย่าเพิ่งทำผมอย่าเพิ่งทำผมมี security หนึ่งคน electric คน electric คน electric หนึ่งคน คุณจะทำอะไรผมเหรออุ้ย
ผมสแกน
where
เจอศพสีส้มหน้าห้องกล้องนี่สีเขียวเข้มก็มีสแกนสแกนด้วยกันไหม
ผมไปสแกนมา ไป ไปด้วยกันเถิด
คือผมเพิ่งจะซ่อมสายไฟเพิ่งออกมาจากห้องแอดมินแล้วก็มาเจอเจอร็อกที่หน้าห้องสแกนครับผม
สแกนเสร็จเมื่อกี้เลยเนี่ย มามาเป็นพายแปลกๆนี่เนี่ยเราอะ
เดี๋ยวเราอยู่กับ เอส พี เพิ่งเดินออกมาจากห้องแล้วก็มาเจอนายไงมันอยู่หน้าห้องไหนหน้าห้องกล้องศพอะ
กลางมาเนี่ย ก็เหรอ
ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ผมว่า impostor นี่มุดท่อว่ะ
คือผมวนอยู่แค่ฝั่งขวาผมเจอ เอส พี กับแวมไพร์อ่ะผมไปเจอสีชมพู
แต่เอ๊สีชมพู เดี๋ยวเพิ่งเดินลงไปด้านล่างเพิ่งเดินลงไปด้านล่างไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มีนะ
อ่าฮะ
แล้วทำไมไปโผล่ด้านบนได้อะ
เดินเสร็จแล้วก็เดินไปข้างบนไง เองก็เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
เหรอเดินไปทางไหนตอนขึ้นไปห้องสแกนอะไปด้านซ้ายหรือด้านขวา
ยังไงนะครับ
ตอนขึ้นไปห้องสแกนอะขึ้นไปจากด้านขวาหรือด้านซ้าย
จากทางเดิมนั่นแหละ
หรือว่าลงท่อไป
จากทาง
หรือว่าลงท่อไป
นี่
เฮ้ยแต่ตัวปลอมอะ
ผมผมไม่เห็นคุณเดินผ่านเลยนะผมไม่เห็นคุณเดินผ่านเลยนะ
ไม่แน่ใจ
อ่า skip ก่อนก็ได้
อ่า
skip
โอเคโอเค
ส้มตายฟรี
มันแข็งไอ้เนี่ยเนี่ย <coughs> แม่ มันน่าจงใจจริงๆเนาะมันน่าจงใจ โอ้ยไม่ใช่ กล่องดีเจ โปโป อะไรวะ
อ่าฮะ เต๋าทำไม warp เร็วจังอะ
อะไรวะ
ใครใครมี quest รูดบัตรบ้าง
ผมกำลังทำ quest ไอ้กล่องดีเจอยู่นะ
แอะ ทำไมทำกล่องเพลงมันเร็วจังเลยอะ
กูกำลังทำเนี่ย กูถามจริง ทำไมจู่ๆมึงพูดถึงกูขึ้นมาเลยเนี่ยมึงโลกใช่ไหมเนี่ยฮะ
สีดำ สีดำมี
อ่าโหวตผมโหวตผม
สวย
Yes
บอกแล้วไงไอ้เจ๋งเป็น
ถ้าคนนึงก็ดีใจละ
<laughs> เป็นไง
เปิดมาพี่ไม่ได้เล่นเลย <laughs> มุกเข้าห้องน้ำใช้ไม่ได้ว่าเซ็งเลย ไม่มีอารมณ์เล่นกับทุกคนแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
ไอ้เต๋าเป็น
โอ ทู โอ ทู เออ ชิลชิลไม่ต้องคิดมากไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปคิด ใครกันสีขาววิ่งผ่านไปนะ นั่นแหละ แน่นอน ต้องเป็นเขาแน่นอน ถ้าเกิดผมเจอศพแถวๆนี้นะนะ ต้องต้องว่องไวนิดนึงนะ ไอ้ quest ห้องเนี้ย ปึ๊บ เย้ หรือว่าเรายิงไม่โดนมาตะกี้นะ ไม่รู้อ่ะ มันมันก็น่าจะเฉียวอยู่หรอก ดูจะเดินวกวนกลับมานะตะกี้นะนะ ปิดไฟอีกแล้ว
ตรงไหน ไอ้ภาพกระเดิด
ตรงห้องสแกนครับ และล่าสุด
เต๋า
และล่าสุดผมเห็นสีส้มกำลังเดินมาห้องสแกนด้วย เหมือนจะฆ่าแล้วก็ลงท่อไปหรือเปล่า คุณแชนคอก
เต๋าเต๋า
ผมออกมาจากฝั่งขวาบนแล้วก็สวนสีดำ
สีด
ผมสวนกับสีขาวและสีส้มฆาตกรมีอยู่หนึ่งคน นี่อาจจะเป็นการ self-report ก็ได้ หรือไม่งั้นก็คุณแจนคอกเป็นไอ้พุกใช่ไหมครับ
ำ แต่กูเดินมา เดินมาเพิ่งเจอสีส้มคนเดียวเลย แล้วก็ไปซ่อมสายไฟข้างบน แล้วก็เดินลงมาที่ห้องสแกน โปเชเอส
กูผ่าน
พี ตาย
กูผ่านพี่ดาร์กก่อน แล้วพอผ่านพี่ดาร์กก็มาเจอกับสีส้ม แสดงว่าสีส้ม
ผมออกจาก ผมออกจากห้องกล้องมาซ่อมไฟอ่ะมาซ่อมไฟแล้วก็เจอสีส้ม
เจอกันสามคน มึงเป็น last one แล้วอ่ะ ขอพยานหน่อยครับว่าพี่เห็นไอ้แดงนี่ไหม
ก็เห็นตอนสวนก่อนที่จะไฟดับก็คือสวนกันตอนหน้าไ
ตอนสวน
ใช่พอสวนกับพี่แล้วผมก็วิ่งขึ้นไปซ่อมไฟข้างบน
อ้
นะงั้นผมขอเดาว่า
skip อีกแล้ว <laughs>
มีอยู่คนเดียว impostor
เหมือนเขาจะโลกแล้วโหวตผมหรือเปล่า
เอ๊ะ
เฮ้ย เหมือนแบบเอ้ย ต้องกำจัดไอ้หมอนี่แล้ว มันรู้เรื่องเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอยู่คนเดียวแล้วก็อันตรายนะครับเฮ้ย อย่ามาทำผม อย่าทำผม อย่าทำผม แต่ว่าไอ้เจ๋งนี่ก็ดูอันตรายอันตรายเนาะ เอ้า quest หมดแล้วนี่ เฮ้ย quest มันหมดแค่นี้เหรอ ฮัลโหลเวลเกิดอะไรขึ้นครับ
ใคร
ตอนนี้ผม
ตอนนี้สบายใจ
ผมว่าผมได้ฆ่าตะกอนแล้ว
ใช่
แต่เขาไม่กล้าเล่น
แจนช็อก แจนช็อก แจนช็อกแน่นอน
คอก
ผมสงสัยเขาตั้งแต่ทีแรกแล้ว มา ต้องใช่แน่ๆ
ดูสิว่าจะใช่หรือไม่
ใช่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 
ไม่ใช่ก็มึงนั่นแหละ
บอกแล้วไง เฮ้ย เป็นนักสืบได้ว่ะเจ๋ง
เพราะว่าวัด ไม่ไม่มันต้องหาหลักธงหลักฐานก่อน
ยังไม่เห็นหลักฐานเลยสีส้มโดน
อีเวน
เออ
เฉย
ผมไม่รู้แต่ผมเก็บกดจากความสงสัยแรกมาใช้ในการตัดสินใจครั้งที่สองไง Oh my goodness I am imposter baby เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูวิธีกระชากศพอะมันเป็นยังไง มันต้องมีสักคนหนึ่ง ที่เข้ามาทำ quest ที่ห้องสายไฟ แล้ว <laughs> กูโดดออกมาทำไมวะ โดดมาทำไม
โอ้ยทำไมแวมไพร์หิวเลือดแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลย มีอะไรจะพูดไหมผู้คนหิวเลือดเลือดติดเต็มตัวแล้วนะ โคตรรีบ
กำลังโดดสายไฟเลย
ไม่มีอะไรพูดแล้วว่ะ
มันมีหาเรื่องที่โรงพยาบาลวะ
มัน
เฮีย เออไปหาถุงเลือดกินที่โรงพยาบาลก็ได้นะ ไม่ทันพ้นหางตาเลยแม่กระโดดแง้มคอแล้วแง้ม
คือกระโดดโดดออกมาจากท่ออ่ะ คือกดผิดไป
ความความแตกเลยจะฆ่าปิดปากกันเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วคือซวยเดินไปเจอสีขาวก็เลยเอ้ย จบแล้วล่ะ
เจอกันพี่น้อง
เจอกันครับพี่น้อง
นะโม
เจอกัน
โอ้ตั้งนะโมมันโก้จริง
แล้วผมก็จะอ้อมลงมา เพื่อเก็บคะแนนด้านล่างเลย ดูก่อนว่าจะมี โอ้โห ไม่ได้แล้วแหละ คงจะไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยมันคงจะไม่ได้แล้วแหละ มา เราไม่ต้องกลัวครับ เราแค่ไม่ต้องลกแค่นั้นแหละ อืม เนียนเนียนเนียนเออ เนียนทำ quest ไป อะไรนะ โอเค ใครดูกล้องอยู่นะ ใครดูกล้องอยู่นะ <laughs> เชอร์ล็อกอยู่ด้านล่าง
งั้น
เฮ้ อะไรครับเอาเดี๋ยว
สีแดง สีแดงโดดท่อใช่ไหม
เดี๋ยว ทำไม
ผมผมเองเข้าไปในห้องแอดมินแล้วอยู่ดีๆผ่านห้องพยาบาลไปโดยที่ไม่ได้ออกจากห้องแอดมิน
เดี๋ยว
ไม่รู้มัน
ทำไมนัวผมอย่างเงี้ย
บอกเป็นหยังสู
เออว่าเป็นหยังดอก
ยานเราปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
คุณช่วยโลกใบนี้ไว้
เย้ มันง่ายจังวะ
ยังว่ะ
ฆาตกรผู้ไม่เคยเนียน เพราะว่า
โคตรเท่เลย
I am never lie ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าผมเป็นคนดีไง เออ ผมโกหกคนไม่เนียน เพราะฉะนั้นทุกคนก็โปรดเชื่อผมนะ ถ้าเกิดผมพูดอะไรไปอ่ะ อืม
ไม่ต้องพูด
ก็พูด
ผมคือผู้ช่วยชีวิตคนนะครับดูดูก่อน
I am
ดูก่อน
best
เจอกัน
เจอกัน บอกเลยเจอกัน สามตาติดนะครับ
ใครเป็นอะ
Hello my friends เฮ้ย เดินมาด้วยกันนี่ บอกเลย step เดิม step นี้มันใช้ได้ตลอด โอ้โห สักหน่อยปะล่ะ สวย
โอ้ย
สวย ปิดห้องเรียบร้อย แล้วพี่จะปิดขังผมทำไมวะเนี่ย หน้าห้องไฟครับ
ตายสองเลยเหรอ
รีบโหวต
ผมเห็นผมผม
double kill เลย
กันทำไม
ผมเห็นแค่สีส้มอ่ะ ตัวเดียวนอนแน่นิ่งอยู่หน้าห้องอ่ะ
ผมอยู่หัวยาน
จะรีบกดทำไมผมกำลังจะเดินไปหาฆาตกรเลย
เลย คุณอยู่ไหน
สีเขียวเข้มอยู่ไหนครับ
คุณ
ผมอยู่ห้องพยาบาลตอนช่วงเริ่มเกมผมเดินมากับสีแดงสีแดงมี quest สแกนผมก็มี quest สแกนผมเชื่อใจสีแดงได้
มีใครเดินมาห้องไฟบ้างครับ
หลาย
ผมถามแค่นี้
ผมเห็นฆาตกรมุดไปห้อง med bay ครับ
เอ้ยไม่ใช่นะ
สีเขียวเหรอ
สีเขียวบอกอยู่ med bay น่าสงสัยที่สุด
เฮ้ย
แต่คือ แต่คือเขาก็มาดูผมสแกนนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็ไปเห็นจะแบบปื๊บปั๊บอะไรผมเลย <laughs> เราอยู่กันสองคน ผมน่าโดนแล้ว ถ้าเกิดเขาเป็นอ่ะ
ซื้อใจหรือเปล่าซื้อใจหรือเปล่า
ไม่แน่ว่ะผมไม่มั่นใจว่ะ
เชื่อใจผม
ชวนซื้อใจหรือเปล่า
อาจจะเช็ดเลือดที่มีดยังไม่หมดก็ได้
เออ
นี่ ผมไม่ได้เช็ดมีดผมใช้ปืน
เขียวเข้ม
โอเค เขียวเข้มโดน
เอาไป
อื
เดี๋ยว
ม
ไม่โดนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฆาตกรลอยนวล
จบแล้วคุณคุณไม่เชื่อใจผมอะ
ครับมีคนตักเสียไปครับ
ผมจำเป็นจะต้องนะ ผมจำเป็นจะต้องกำจัดคุณทิ้ง ผมขอสักคนหนึ่ง ที่จะเดินผ่านมาห้อง electric มีไหม มีไหม ไม่มีเหรอวะ What the hell is that?
เราต้องมาหาคนออกให้ได้
ผม
สีเขียวใช่ป่ะ
ผมสงสัยสีน้ำเงิน
ตอนแรกอะ
ผมสงสัยสีน้ำเงินศพผมเนี่ยวะ
คนที่อยู่สองคนด้วยกันก็เป็นทั้งคู่แหละครับเพราะว่ามีคนแตกสองคน
เดี๋ยวครับ
ตอนแรกห้องนั้นมีสี่คน
อืม
หายไป
ผมซ่อมไฟอยู่ห้อง electric นะ สรุปใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเหลือเหลือเราคนเดียวเนี่ย
เข้ม
คนแปดคน
skip ก่อนแล้วกันเราไม่มีหลักฐานอะเราซ่อมห้องไฟอยู่อย่างโดดเดี่ยวเลย สวย ผมมันก็เนียนเหมือนกันนะเนี่ย จริง
คุณไม่ไว้ใจผมอะ
ๆ มันมี quest ห้องแอดมิน เอ้ยทำเนียนไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืม <laughs> ลืมดู cooldown ลืมดูคิว cooldown เฉยเลย อ้าว
เนี่ยเห็นไหม
ทำไมไม่ซ่อม quest กันนะครับ
เห็นไหม
ทำไมไม่ซ่อมเหมือนกันนะครับ ทำไมไม่ทำ task